เพียงทำแบบนี้ทุกวันช่วยให้คุณผิวขาวขึ้น ผิวใส ผิวขาวอมชมพู สุขภาพดีจากภายใน มาเริ่มกันเลยค่ะ สูตรที่ 1 ผิวขาวกระจ่างใส ส้ม 1-2 ผล ในส้มนั้นมีวิตามินซีและกรดซิตริกในส้ม ช่วยให้ผิวมีการผลัดเซลล์ทำให้ผิวของคุณสวยและกระจ่างใสขึ้น และยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของคุณกระชับและยืดหยุ่นต่อต้านการเกิดริ้วรอย มะม่วงสุก 1 ถ้วย มะม่วงมีเบต้าแคโรทีนและวิตามินเอช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสและลดความหมองคล้ำ ยังช่วยให้ผิวของคุณเรียบเนียนขึ้น โยเกิร์ตรสดั้งเดิมหรือรสธรรมชาติ 1 ถ้วย โยเกิร์ตนั้นมี AHA ช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเซลล์ผิวทำให้ผิวของคุณสดใสขึ้น นำทุกอย่างมาใส่แก้วปั่น เติมน้ำให้สะอาด นำมาปั่นให้ละเอียด เทใส่แก้ว คุณสามารถดื่มแก้วนี้วันละ1แก้วทุกวันเวลาไหนก็ได้สูตรที่ 2 สูตรผิวขาวอมชมพู มะเขือเทศลูกเล็ก 10-15 ผล สารในมะเขือเทศนั้นเด่นในเรื่องของผิวกระจ่างใส ลดเลือนความหมองคล้ำ ยังช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดทำงานได้ดีขึ้น ผิวจึงดูอมชมพูสดใสอย่างเป็นธรรมชาติ สตรอเบอรี่ 3-4 ผล สารในสตรอเบอรี่ช่วยลดการเกิดจุดด่างดำที่เกิดจากสิว ลดการเกิดสีผิวไม่สม่ำเสมอ ทำให้ผิวหน้าของคุณกระจ่างใสขึ้น กล้วยหอม 1 ผล กล้วยหอมมีวิตามิน B3 ที่ช่วยลดอาการผิวหนังอักเสบ และบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส นมถั่วเหลือง 1 ขวด ในนมถั่วเหลืองนั้นมีสารไอโซฟลาโวน ช่วยชะลอวัยและทำให้ผิวของคุณดูอ่อนกว่าวัย ยังช่วยเสริมความยืดหยุ่นให้แก่ผิวนำทุกอย่างมาใส่แก้วปั่น และนำมาปั่นให้ละเอียด เทใส่แก้ว คุณสามารถดื่มวันละ1แก้วทุกวันเวลาไหนก็ได้ เลือกสูตรตามใจชอบได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ